สวัสดีครับ ผมเย็นจันละครครับ ผมวันนี้จะพามาหาเดินดูผึ้งนะครับ เขาตัดหญ้าออกนะครับ ก็มาตีทุกปีนะครับผม มีดยังไม่เอาครับ หลังจากที่เดินมาประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ มันป่าใหญ่ครับผม เป็นแถวเป็นคลองแถวลงไป เราเจอตัวมันอยู่นะครับ เราเลยเดินลงมาหาเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ ถ้าเดินสุ่มหกสุ่มเจ็ดแล้วจะเจอ เอ้าครับผม เจอแล้วครับผม รังมาเลอะเลยครับผม ครับผม รังมาเลอะเลยครับ โอ้โห เป๊ะเลยครับผม เป๊ะเลยครับผม รังใหญ่ครับ รังใหญ่ด้วยนะครับ รังใหญ่ๆครับผม ก็รังใหญ่อยู่นะครับ เลี่ยมปิดเลย ครับผม รังใหญ่อยู่ครับ ฝากด้วยนะครับ เย็นจันละครครับผม ต่อไปนี้จะเป็นการตีผึ้งนะครับ ผึ้งใหญ่นะครับ น้องๆ ยังไม่เคยตีอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับผม เพราะว่าโทรศัพท์มันถ่ายนานไม่ได้นะครับ ไม่มีทุนนะครับ โทรศัพท์ผมถ่ายนานแล้วก็ลงไม่ได้นะครับ ลงถ้าถ่ายเกิน3 นาทีมันจะลงยากครับผม เดี๋ยวผมต้องตัด ขออนุญาตตัดภาพแล้วก็ถ่ายใหม่นะครับ